เมื่อป้ามาปรากฏ ความตายเป็นเรื่องปกติของสิ่งมีชีวิต เมื่อมีการเกิดก็ต้องมีการตายเป็นเรื่องสามัญธรรมดา แต่สำหรับการตายของน้องสาวและพ่อของฉันเมื่อราวๆ30 ปีก่อนนั้น ฉันไม่คิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาเลย ก่อนหน้าที่น้องสาวของฉันจะจมน้ำตายในบึงหลังบ้าน มีลางบอกเหตุอยู่อย่างหนึ่ง นั่นคือการที่น้องสาวได้พูดถึงป้าผิวซึ่งเป็นพี่สาวของพ่อ น้องสาวของฉันคนนี้มีสติที่ไม่สมประกอบนัก โดยเธอบอกว่า เห็นป้านั่งเล่นอยู่ที่แคร่ไม้ไผ่หลังบ้าน ซึ่งเป็นที่นั่งประจำของพ่อที่ชอบไปนั่งฟังวิทยุเล่นอยู่บ่อยๆ บริเวณที่ตั้งแคร่นั้นเป็นใต้ร่มไม้ใหญ่ ลมพัดเย็นสบาย ซึ่งนอกจากจะเป็นที่นั่งเล่นแล้วยังเป็นที่รับแขกของพ่อด้วย เย็นวันนั้นน้องสาวบอกว่าตอนที่เธอเดินไปเก็บผักบุ้งตรงริมขอบบ่อน้ำ เธอเห็นป้าผิวนั่งก้มหน้าเหมือนนั่งแคเล็บอยู่ที่แคร่ ซึ่งน้องสาวยืนยันว่าเห็นป้าผิวจริงๆแน่นอนว่าทั้งบ้านนั้นไม่มีใครเชื่อ เพราะป้าผิวนั้นตายไปได้ร่วมปีแล้ว โดยแกเป็นลมล้มพับในห้องน้ำแล้วหัวฟาดพื้น จนไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล น้องสาวเอาเรื่องนี้มาพูดให้คนในบ้านฟังอยู่อีก 2-3 ครั้งจนกระทั่งแม่ดุว่าอย่าเอาเรื่องนี้มาพูดอีก น้องสาวก็ได้แต่ร้องไห้เพราะว่าน้องสาวนั้นสนิทกับป้าผิวมาก และป้าผิวก็รักเธอมากเช่นกันเพราะเป็นคนเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก และนั่นก็เป็นครั้งสุดท้าย ที่น้องสาวพูดถึงป้าผิว เพราะไม่กี่วันต่อมา น้องสาวก็ไปตกน้ำตายที่บึงหลังบ้านที่เธอชอบไปเก็บผักบุ้งอยู่บ่อยๆไม่มีใครรู้ว่าเธอตกน้ำจนจมไปได้อย่างไร เพราะน้องสาวออกจากบ้านไปตั้งแต่สายๆ แต่กว่าจะมีคนมาพบศพของเธอก็ลอยขึ้นมาแล้วในตอนเย็น ซึ่งตอนนั้น จู่ๆฉันก็นึกถึงคำพูดของน้องสาวที่ว่าเธอไปเห็นป้าผิวขึ้นมา นั่นทำให้ฉันเริ่มเอะใจขึ้นมาว่าการตายของน้องสาวนั้นจะเกี่ยวข้องกับการเห็นป้าผิวหรือไม่ แต่ก็ยังไม่ได้คิดจริงจังอะไร พ่อของฉันคือรายต่อมา ตั้งแต่ฉันจำความได้ก็ไม่เคยเห็นพ่อเจ็บไข้ได้ป่วยเลยแม้จนกระทั่งอายุ70กว่าแล้วก็ตามยังคงแข็งแรงเดินเหินไปไหนได้อย่างคล่องแคล่ว พ่อเป็นน้องคนเล็กของป้าผิว และอยู่ด้วยกันมาตลอดที่บ้านของเราเนื่องจากป้าผิวนั้นไม่ได้แต่งงานมีครอบครัว ป้าผิวจึงเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญในการทำมาหากินร่วมกับพ่อมาโดยตลอด แม่ของฉันซึ่งเป็นน้องสะใภ้เองก็ได้รับความเมตตาจากพี่สามีเป็นอย่างดี พอป้าผิวตายไป พวกเราทุกคนจึงคิดถึงป้า แต่ความตายก็เป็นเช่นนี้ ไม่มีใครกำหนดกฎเกณฑ์ได้ เมื่อถึงคราวตายก็ต้องตาย ไม่ว่าชีวิตใคร เรื่องแปลกที่เกิดขึ้นก่อนที่พ่อจะตายนั้น ไม่เพียงแต่ฉันเท่านั้นที่ได้ประสบพบเจอ แม่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ได้เจอเช่นกัน ซึ่งเมื่อตอนแรกที่เจอ แม่ก็ไม่กล้าปริปากเล่าให้คนอื่นฟัง ไม่ใช่เพราะว่ากลัวตัวเองจะเกิดเรื่องเหมือนกับน้องสาว แต่เพราะไม่อยากเชื่อตัวเองว่าสิ่งที่เห็นนั้นเป็นจริงหรือไม่ รวมทั้งถ้าพูดไปแล้วไม่มีใครเชื่อ ก็จะโดนหาว่าตาฝาดเพ้อเจ้อไป เรื่องนั้นมีอยู่ว่า ประมาณสัปดาห์หนึ่งก่อนที่พ่อจะเสียชีวิต คืนนั้นเวลาประมาณ1 ทุ่มกว่า ฉันเดินไปอาบน้ำที่ห้องน้ำซึ่งปลูกแยกจากตัวบ้านห่างไปประมาณ5 เมตรได้ ไฟห้องน้ำนั้นเป็นไฟกลมๆหลอดไส้ความสว่างประมาณ25แรงเทียน ให้แสงสีส้มๆซึ่งก็สว่างพอที่จะมองเห็นอะไรได้ชัดเจนพอสมควร ฉันนุ่งกระโจมอกแล้วเดินออกจากตัวบ้านตรงไปที่ห้องน้ำ พอกดสวิตช์เปิดไฟที่หน้าห้องน้ำ ก็เห็นว่าประตูห้องน้ำนั้นแง้มอยู่ ก็รู้ได้ว่าไม่มีใครใช้ห้องน้ำ ฉันจึงดึงประตูออกเตรียมจะเดินเข้าห้องน้ำไป แต่ทันทีที่ประตูห้องน้ำเปิดออก ฉันก็ขนลุกซู่ขึ้นมาทั้งตัว เมื่อเห็นร่างร่างหนึ่ง นั่งอยู่บนโถส้วมแบบนั่งยองๆร่างนั้นเอาหน้าซบลงกับเข่า ปล่อยเส้นผมยาวคลุมหน้าคลุมไหล่ ฉันยืนตะลึงตัวแข็งทื่อ ในใจตอนนั้นไม่ได้คิดถึงว่าเป็นขโมยขโจรใดๆเลย เพราะลักษณะที่เห็นปล่อยผมยาวอย่างนั้นเป็นใครไปไม่ได้เลย นอกจากป้าผิวเท่านั้น พอคิดได้ดังนั้นฉันก็กรีดออกมาสุดเสียงแล้วหันหลังวิ่งกลับไปยังตัวบ้านทันที พอไปถึงตัวบ้าน ก็เจอกับแม่ที่ผวาวิ่งมาเพราะได้ยินเสียงกรีดของฉัน แม่จับตัวฉันมากอดไว้ ลูบหลังลูบไหล่ปลอบให้ฉันหายกลัว จนพอฉันสงบลงเริ่มตั้งสติได้ แม่ก็ไม่ถามอะไรสักคำ พูดแค่ว่า จะไปอาบน้ำใช่ไหม เดี๋ยวแม่ไปยืนเฝ้าเป็นเพื่อนให้ พอแม่บอกดังนั้นฉันจึงกล้ากลับไปอาบน้ำและคิดในใจว่า ต่อไปนี้จะไม่อาบน้ำหลังตะวันตกดินอีก พออาบน้ำเสร็จฉันก็เดินกลับเข้ามาในบ้าน เจอพ่อกำลังนั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ พ่อจึงถามว่ามีอะไรถึงได้ร้องเสียงดังอย่างนั้น ฉันบอกพ่อไปว่า เห็นอะไรตะคุ่มตะคุ่มในห้องน้ำ พ่อก็ได้แต่ตอบกลับมาว่า ฉันน่าจะตาฝาดไปเองอย่าคิดมาก จนกระทั่งตอนเช้าวันรุ่งขึ้น ฉันเข้าไปช่วยแม่ทำครัว โดยที่ในใจยังคงครุ่นคิดถึงเรื่องนี้อยู่ แล้วจู่ๆแม่ก็ถามขึ้นมาว่า เห็นอะไรเขาล่ะ บอกแม่มาสิ ฉันมองหน้าแม่ สีหน้าแม่ดูอยากรู้จริงๆไม่ได้ถามเล่นๆฉันจึงบอกแม่ไปว่า แม่จะเชื่อหนูหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่เมื่อวานหนูเห็นป้าผิวนั่งอยู่ในห้องน้ำแม่พยักหน้าพร้อมกับบอกว่า เชื่อสิ แม่ก็เจอสองหนแล้ว พอได้ยินแม่พูดอย่างนั้นฉันก็อ้าปากค้าง แล้วถามต่อไปว่า แม่คิดว่าเป็นป้าจริงๆเหรอ แม่ก็พยักหน้าอีกแล้วบอกว่า ในละแวกบ้านเราไม่มีใครหรอกที่ไว้ผมยาวขนาดนั้น รูปร่างก็ใช่ ถ้าไม่ใช่ป้าผิวแล้วจะเป็นใคร ครั้งแรกที่แม่เจอเมื่อ 3-4 วันก่อน แม่ก็ตะโกนถามไปว่านั่นใคร แกก็ไม่ตอบ เดินก้มหน้างุดๆแล้วหายไปในกำแพง พอครั้งต่อมาแม่เห็นแกยืนอยู่ข้างห้องน้ำก็จำได้ทันทีว่าใช่ป้าผิวแน่นอน เลยบอกไปว่า ถ้าเป็นพี่ผิวล่ะก็ ขอให้พี่ไปที่ชอบที่ชอบเถอะ อย่ามาให้เห็นกันแบบนี้เลยเดี๋ยวลูกหลานมันจะกลัวเอา พอแม่พูดจบ จู่ๆประตูห้องน้ำก็ปิดดังโครม แล้วป้าผิวก็หายไป แต่ดูแล้วท่าทางแกคงไม่ฟังที่แม่บอกเพราะก็ยังมาปรากฏตัวให้ฉันเจออีก แล้วหลังจากวันที่ป้าผิวมาปรากฏตัวให้ฉันเจอ3 วันเท่านั้น พ่อก็จากไปอย่างไม่มีวันกลับ จากคนที่แข็งแรงมากๆจู่ๆก็นอนหลับแล้วก็หยุดหายใจไปเลย โดยแพทย์ลงความเห็นว่า เป็นเพราะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันระหว่างนอนหลับ ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้ คงมีแต่ฉันกับแม่เท่านั้น ที่คิดว่าการตายของพ่อและน้องสาวต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับการปรากฏตัวของป้าผิวแน่ๆ ไม่ว่าจะเพราะป้าผิวมารับตัวทั้งสองคนไปอยู่ด้วยหรือว่าอะไรก็ตาม มันอาจจะเป็นเพียงเรื่องบังเอิญก็ได้ แต่จากการสูญเสียคนในครอบครัวไปสองคน หลังจากที่ป้าผิวมาปรากฏตัวให้เห็นไม่นานทั้งสองครั้ง ฉันก็คิดว่า แม้จะรักและคิดถึงป้าผิวเพียงใด แต่ก็อย่าได้เจอกันอีกเลย จะดีกว่า หากรับฟังและพึงใจ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ